สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Everest นะคะ เป็นตัว Bi-Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ วันนี้ออยมาพร้อมกับชุดหน้า Wild body Kit นะคะ แล้วก็เป็นสไตล์อเมริกันเลย เดี๋ยวออยจะพาไปชมกันก่อนเลยว่าออยมีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวชุดหน้ากระจังนะคะ ขนาดใหญ่เลยเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมคำว่า Ford FORD ตัวใหญ่สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านบนนะคะ เราก็เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสกู๊ปด้านบนนะคะ แต่ว่าถ้าที่เราเห็นในตัวของ Ranger ตัวนี้เราจะติดตั้งเพื่อความสวยงาม แต่ว่าตัวนี้เรามีการเจาะตัวฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ป ค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ เราก็มาต่อกันในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าของตัว อัลฟาเล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือไฟวิ่งกลางวัน แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เราก็มาให้จัดเต็มเลยนะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ทั้งหมด 5 ดวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วตัวกันชนด้านล่างนะคะของชุด F150 ตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดให้นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็จะตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย สวยงามมากๆ แล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อยากจะบอกว่าพิเศษมากๆเลย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชม ในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด wide body นั่นเอง ตัวนี้ body ตัวรถนะคะ ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ เนื่องจากเรามีการขึ้นรูป body มาให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เราใช้กันเป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยมากๆเลย ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ เราก็จัดเซตมาให้นะคะ เป็นล้อแม็กของตัว Hot Tire นะคะ หรือเรียกบ้านๆว่าสีดำด้านนะคะ แต่ว่าเป็นทางการก็จะเป็นตัว Flat Black นะคะ ตัวนี้มาให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ จับคู่มาพร้อมกับยางแอมไทนะคะ ตัวนี้มาเป็นซีรีส์ 35 x 12.5 R22 นะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นยาง oversize นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ รองรับกับตัวแม็กเราได้ค่อนข้างดีเลย มาพร้อมกับตัวสปริงของตัว KK1 นะคะ แล้วก็มาเป็นตัว sub tank นะคะ ตัวนี้ของ Hot Bit นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับนะคะ ในความนุ่มในการขับขี่นะคะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ก็เป็นตัวบันไดข้างของตัว Hummer นะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงใช้งานได้จริงๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเข้ากับตัวรถนะคะ มาในแนวของสไตล์อเมริกันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ ของเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ที่ว่าติดเป็นชุดครอบสีดำด้านให้นะคะ พร้อมตัวไฟเลี้ยวโคม smoke เป็น LED แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมต่อในส่วนของตัวภายในตัวรถนะคะ ว่าภายในตัวรถเรามีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ด้านในก็เปิดมาจะเป็นตัว scuff plate welcome นะคะคำว่า Everest นะคะ พร้อมกับตัวพรม 5D นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เนาะมาพร้อมกับตัวเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทาง พร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัว moonroof อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เปิดได้ถึงแถวที่ 2 เลยนะคะทำให้ผู้โดยสารในตอนท้ายไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เวลานั่งอยู่ในตัวรถ ส่วนหน้าจอเราก็ยังมาเป็นจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วยังสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ โทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ยังสามารถปรับแอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ อัตโนมัติทั้งหมด 10 สปีดนะคะ พร้อมมีระบบปรับการขับขี่ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลนหินดินทรายนะคะ ตัวนี้สามารถควบคุมได้นะคะ ปรับได้ทั้งหมดเลย แล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะ เราก็ยังเป็นตัวของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วยังมีระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Ping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ เรามีระบบความปลอดภัยให้ทั้งหมด Airbag 6 จุด พร้อมกับไฟ Ambient Light ทั้งคันเลยนะคะ สวยมากๆสำหรับภายในนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์ wrap หลังคานะคะ ตัวนี้เน้นเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ทำสีราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะก็มาพร้อมกับชุดไฟท้ายของ GLC นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบเต็มดวงเลย ตัวนี้จะเป็นโคมแดงนะคะ ตัวนี้ไฟโคมไฟอะค่ะ จะรับกับตัว body ของตัวรถ ซึ่งเป็นชุด wide body ได้พอดีกับตัวรถเลย แล้วมาพร้อมกับตัวคาดท้ายนะคะ เป็นคาดท้ายสีดำเงาแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้เป็นคำว่า Everest เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกจะขึ้นสีแดง ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามมากๆเลย พร้อมกับชุดกันชนด้านล่างนะคะ ตัดให้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยจากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เราก็ใช้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย แล้วก็ตัวท่อนะคะ เป็นท่อของตัว HKS นะคะ เราเปลี่ยนให้ทั้งระบบเลยนะคะ มีท่อหม้อพักตรงกลางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีใบรับประกันนะคะ ในส่วนของเรื่องตัวเสียงของตัวท่อนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวออยขอพามาชมในส่วนของ body ด้านข้างนะคะ ตัว body ด้านข้างของตัว Wide Body นะคะของ Everest นะคะเขาก็จะมีติดในส่วนของด้านหลังทั้งหมด 4 ชิ้นเลย ก็คือตัวบังโคลนด้านหลังแล้วก็ที่ตัวประตูหลังนะคะ ตัวนี้ ทั้งหมด 4 ชิ้นเลย สวยจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างภายในระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับ Everest นะคะ ความปลอดภัยที่มีมาจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นและลงทางลาดชันนะคะ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ หรือว่าเบรกฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยในด้านอื่นๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ออยก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ออย ฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ออยลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย